ทุกคนหมักหมูย่างนะคะ สันคอนะคะ ทุกคนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราหมักก่อนนะ วันนี้ผงเราไม่ใช้ผงหมักสำเร็จนะคะ วันนี้เราปรุงเองนะคะ ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวผงนัวนะคะ ทุกคนน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลสักเล็กน้อยนะคะ พอชอบรสชาติไหนก็ปรุงรสชาตินั้นเลยนะคะ โอเค แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขยำเลยนะคะ น้ำมันด้วยเหรอ ให้มันเป็นไง นุ่ม ใช้มือเลยใช่ไหม ใช้มือเลยทำเองกินเองนะคะ กินเองเราใช้มือได้นะคะ หมักหมู เตรียมย่างนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะ ใส่ไข่ด้วยหนึ่งใบ แล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปย่างกันนะคะ ย่างกันเลยนะคะ ทุกคน หมูหมักได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราย่างกันเลย นี่นะคะ ย่างหน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ หน้าบ้านตรงต้นส้มนะคะ ทุกคน แล้วก็มีพี่บอดนะคะ นอนต้นส้มนะคะ เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เรามาดู เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ โอ้หอมมากเลยทุกคน เริ่มใกล้ได้แล้วอะเริ่มใกล้ได้แล้ว น่ากินมากเลย
ได้ยังดูดิ
ได้ยัง ได้แล้วนะ ได้แล้วกำลังพอดีเลย
เดี๋ยวมาถ่ายใกล้
โอเค ได้แล้วนะคะ ทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว
อุ๊ยเอาทางนี้ขึ้นดีกว่า
อย่างดีเลย โอ้โอ้เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง
โอ้ยไม่นิดนึง
อุ้ยหอมมากเลยอะนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก หอมมากทุกคน ไม่ชิ้นเล็ก อันอันใหญ่โอเค อุ้ยน่ากินมาก อยากบอกว่าน่ากินมาก คอหมูย่างวันนี้
ใช้เป็นสันคอ
วันนี้แล่บางนะคะ วันนี้โอเคมากเลยอะสุดยอด ย่างให้หมดนั่นเลยใช่ไหม
หมดเลยละ
อืม
เดี๋ยวจะไว้ทำกองบิดเอาไว้ทำไอ้
โอเคนะคะ เสร็จแล้วคอหมูย่างเรา
ไว้ทำน้ำตกครับ
เดี๋ยวแม่นุ้ยค่อยไปทำน้ำจิ้มนะคะทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มากินคอหมูย่างด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ